สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวการโกหกของอุซปนั่นเองนะซึ่งเรื่องราวการโกหกของอุซปนี่มีมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะฮะแต่มาหลังๆนี้รู้สึกเรื่องราวการโกหกของอุซปนี่จะเป็นเรื่องจริงหลายเรื่องมากๆเลยนะฮะจะมีเรื่องไหนกันบ้างเรามารับชมกันเลยฮะโดยตัวละครของอุซปนะฮะจะมีต้นแบบมาจากพินอคคิโอนะฮะซึ่งเป็นตัวละครที่ มีจมูกที่ยาวนะฮะเมื่อตนเองนั้นโกหกและอีกตัวหนึ่งก็คือเด็กเลี้ยงแกะนะฮะซึ่งในครั้งแรกที่เขาเปิดตัวขึ้นมาเขาก็ได้โกหกชาวบ้านนะฮะว่ามีโจรสลัดบุกมาที่หมู่บ้านแล้ว ชาวบ้านนั้นก็เชื่อหยิบเครื่องไม้เครื่องมือนั้นออกมาเตรียมต่อสู้กับโจรสลัดนะฮะแต่ทว่านั่นก็เป็นเพียงเรื่องราวการโกหกของอุซปนั่นเองเมื่อหลายครั้งหลายครั้งเข้าชาวบ้านนั้นก็เริ่มไม่เชื่ออุซปว่ามีโจรสลัดบุกมาคิดว่าเป็นแค่การโกหกของอุซป แต่มาวันหนึ่งนะเมื่อมีโจรสลัดบุกมาจริงๆอุซปได้ไปแจ้งให้ทุกคนในหมู่บ้านนะแต่ทุกคนในหมู่บ้านนั้นก็ไม่มีใครเชื่ออุซปเลยแถมยังว่าอุซปเป็นเด็กโกหกอีกต่างหากซึ่งหัวหน้าโจรสลัดนั้นก็เป็นพ่อบ้านของคายานั่นเองนี่ก็จะเป็นการโกหกเรื่องแรกของอุซปนะ ส่วนเรื่องต่อมาจะเป็นการโกหกเรื่องปลาทองยักษ์ฮะซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เล่าให้คายะฟังนะว่าตนนั้นเคยไปออกทะเลและเจอกับเกาะเกาะหนึ่งนะฮะและตนนั้นได้ขึ้นไปเหยียบบนเกาะแต่ว่าสิ่งนั้นนั้นไม่ใช่เกาะนะเป็นอึของปลาทองยักษ์และได้เล่าว่าตนนั้นได้เจอกับปลาทองยักษ์ที่ขนาดใหญ่มหึมาที่มีอึขนาดเท่าเกาะนะแต่เมื่อตนได้ออกเรือมาจริงๆก็ได้เจอกับปลาทองยักษ์ของจริงเข้าฮะ ซึ่งขนาดตัวนั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่มากและมีอึเท่ากับขนาดของเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งเลยทีเดียวนะนี่ก็จะเป็นการโกหกเรื่องที่2ของอุซปส่วนเรื่องที่3นะฮะจะเป็นสิ่งที่เขาพูดเสมอมานะว่าเขาคือกัปตันอุซปซึ่งเขาจะชอบโม้ว่าเขาเป็นกัปตันอุซปนะฮะที่ยิ่งใหญ่ใครๆก็ต่างขนานนามเขาว่ากัปตันอุซป และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริงฮะ ในตอนที่เดรสโรซ่านั่นเอง ซึ่งเมื่อเขาได้ทำการช่วยเหลือผู้คนที่ตกเป็นของเล่นนะฮะผู้คนเหล่านั้นก็ต่างเรียกขานเขากันว่ากัปตันอุซปกัปตันอุซป เรียกกันในช่วงแรกนะฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงส่วนเรื่องต่อมาเขาได้โกหกเกี่ยวกับเมืองคนแคระนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ได้คุยกับคายานั่นเองนะฮะว่าเขานั้นได้แล่เนื้อปลาทองยักษ์ที่เจอนะไปให้ เมืองคนแคระนะฮะ และไม่รู้ว่าป่านนี้คนแคระจะกินหมดหรือยังและพวกนั้นได้ชื่นชมอุซปนะฮะและเรียกอุซปว่ากัปตันแล้วก็เมื่อมาเดโรซาเช่นเคยเขาก็ได้เจอเมืองคนแคระจริงๆและคนแคระนั้นก็ได้เรียกอุซปว่าอุโซแลนนะฮะและได้ยกย่องว่าอุซปนั้นเป็นฮีโร่ของพวกเขาการโกหกเรื่องคนแคระนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงนะส่วนเรื่องต่อมาฮะโกหกว่าเจอตุ่นยักษ์ ตอนนั้นนะที่อุซปนั้นได้หลอกหัวหน้าพ่อบ้านของคายานะฮะว่ามีตุ่นยักษ์อยู่ในคฤหาสน์และต่อมาเมื่อมาอยู่ที่อาราบัตตานะฮะเขาก็ได้เจอกับตุ่นยักษ์จริงๆซึ่งเป็นคนที่กินผลปีศาจเข้าไปนะฮะซึ่งเขาคือมิสเมอรี่คริสต์มาสนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องต่อมานะฮะจะเป็นการที่อุซปนะฮะเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้านโดยที่เรื่องแรกนะฮะพวกเขานั้นวิ่งไล่จับกิ้งก่าแต่เขาได้โกหกว่า นั่นมันเป็นมังกรนะพอมาที่พังฮาศาสตร์เขาก็ได้เจอมังกรตัวใหญ่จริงๆนะแต่ว่าเป็นมังกรที่ถูกสร้างขึ้นนะไม่ใช่มังกรที่มาโดยธรรมชาติ ส่วนเรื่องที่2นะเป็นการที่เด็กๆในหมู่บ้านของเขานะซึ่งเป็นลูกน้องของเขาได้วิ่งไล่สุนัขตัวหนึ่งนะแต่อุซปก็ได้พูดโกหกอีกว่านั่นคือเซอร์เบรัสนะหมาสามหัวซึ่งเซอร์เบรัสนี่จะเป็นหมาสามหัวนะที่เฝ้าประตูนรกอยู่นั่นเองเมื่อมาที่ทิลเลนบาร์กนะก็เจอเซอร์เบรัสเข้าจริงๆแต่ว่าเป็นเซอร์เบรัสที่ถูกดัดแปลงมาแล้วเอาเงามายัดใส่โดยพลังของโมเรียนะ ไม่ใช่เซอร์เบรัสของจริงและเรื่องต่อมาเป็นตอนที่เขาได้เรือไมลี่มาใหม่ๆนะเขาได้โกหกลูฟี่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ยิงเป้าโคตรเทพแม่นอย่างกระจับวางนะซึ่งเขาได้ลองยิงปืนใหญ่ของแมรี่เข้าไปให้โดนหินที่อยู่กลางทะเลนะซึ่งเขาก็ยิงโดนขึ้นมาจริงๆเขาก็เลยยิงโอ้อวดเข้าไปนะเป็นไงล่ะฉันแม่นจริงๆใช่ไหมและในตอนต่อมาอุซปนั้นก็ยิงแม่นจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเป้าที่อยู่ระยะไกลแค่ไหนเล็กแค่ไหนเขาก็ยังยิงโดนตอนที่ NAS Lobby นะฮะพวกทหารเรือนั้นยิงปืนมาไม่ถึงนะแต่อุซปนั้นสามารถยิงกระสุนของเขาข้ามไปจนโดนพวกทหารเรือได้นะและเรื่องต่อมาอุซปนั้นได้โกหกว่าตนเองนั้นมีค่าหัว30ล้านเบลีนะซึ่งในตอนนั้นจะเป็นใบประกาศจับของลูฟี่นะแต่ว่ามีอุซปติดอยู่ในรูปนิดหนึ่งแต่เขาก็ได้อวดอ้างนะว่าในรูปนั้นนะมีเขาอยู่และเป็นค่าหัวของเขานะ ต่อมานะหลังจากที่จบศึก NES Lobby นะฮะเขาก็ได้ค่าหัว30ล้านเบลีจริงๆนะแต่ว่าได้ในฐานะของซงเยคิงนะ เป็นเจ้าแห่งการซุ่มยิงนั่นเองและเรื่องนี้ฮะถึงจะไม่ค่อยเป็นเรื่องโกหกเท่าไหร่แต่ว่าก็เข้าเขาอยู่นะฮะตอนทิลเลอร์บาร์ฮะตอนที่ซันจิลูฟี่และโซโลนั้นสลบจากการที่โดนตัดเงาไปนะเพื่อจะปลุกให้พวกนี้ตื่นก็อุซปก็เลยโกหกว่ามีนักดาบสาวสวยเดินถือเนื้อมานะฮะสามคนนี้ถึงได้ตื่นขึ้นด้วยการที่โซโลได้ยินคำว่านักดาบนะฮะซันจิได้ยินคำว่าสาวสวยและลูฟี่ได้ยินคำว่าถือเนื้อพวกนี้จึงได้ตื่นขึ้นนะฮะและเรื่องนี้ก็เป็นความจริงตอนที่เดรสโรซ่าเช่นเคยฮะในโคลอสเซียมนักดาบสาวสวยคนนั้นก็คือรีเบคก้านั่นเองฮะซึ่งเขาได้เลี้ยงข้าวลูฟี่นะเป็นข้าวหน้าเนื้อนี่ก็จะตรงกับคำโกหกนะที่ว่ามีนักดาบสาวสวยเดินถือเนื้อมานู่นนะและเรื่องต่อมานะจะเป็นการโกหกเรื่องยาวิเศษนะซึ่งอุซปนั้นได้โกหกกับแม่ว่ารู้เรื่องยาวิเศษหรือเปล่านะสามารถรักษาให้หายได้หมดซึ่งยานั้นนะไม่ว่าโรคอะไรก็จะสามารถรักษาให้หายได้หมดพอมาที่เดรสโรซ่านะจะมีเจ้าหญิงของเผ่าทอนทอตต้านะ ชื่อว่าเจ้าหญิงมังเชอรี่ซึ่งเขานั้นมีพลังของผลปีศาจจิยุจิยุนะฮะเป็นสายพารามิเซียซึ่งน้ำตาของเขานะจะสามารถรักษาบาดแผลทุกอย่างนะให้หายได้โดยทันทีนี่ถึงจะไม่สามารถรักษาให้หายทุกโรคนะแต่ก็เป็นยาวิเศษเหมือนกันต่อมาเป็นการโกหกเรื่องฮาคินะตอนนั้นอุซปจะโกหกว่าตอนที่เกาะเงือกนะฮะที่ลูฟี่นั้นใช้พลังฮาคิทำให้คน 50,000 คนสลบไปนะฮะอุซปได้โกหกว่าตัวเองเป็นคนใช้นะและต่อมาอุซปก็สามารถใช้ฮาคิได้จริงๆฮะแต่ว่าเป็นฮาคิสังเกตฮะ ซึ่งก็จะเป็นการใช้ฮาคิเหมือนกันถือว่าการโกหกของเขาเป็นเรื่องจริงเช่นกันนะส่วนเรื่องต่อมาเป็นคำโกหกที่อุซปจะใช้ประจำนะเพื่อเป็นการขู่ศัตรูคืออุซปนะฮะจะชอบบอกว่าตนเองนะมีลูกน้องมากกว่า 8,000 คนเพื่อใช้ในการข่มขวัญศัตรูนะต่อมาก็เป็นเหตุการณ์ในเดรสโรซ่าเช่นเคยนะซึ่งอุซปได้ช่วยผู้คนที่ตกเป็นตุ๊กตาให้กลับกลายเป็นคนเหมือนเดิมและหลังจากจบสงครามนะก็ได้เป็นพันธมิตรกับคนพวกนั้นนะ ก็มีจำนวนประมาณ 5,600 คนนะนี่ก็จะใกล้ๆเคียงกับ 8,000 คนแล้วนะ ในอนาคตนี่น่าจะมีมากกว่า 8,000 คนอย่างแน่นอนพวกพันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางนะฮะต่อมาจะเป็นการโกหกเรื่องอสุรกายยักษ์นะฮะจะมีตอนหนึ่งฮะเป็นตอนที่ถูกเต่าทะเลนะฮะไม่แน่ใจว่าอสุรกายยักษ์นี่จะหมายถึงเงาของคนที่อยู่บนเกาะทองฟ้าที่เคยเจอนะหรือว่าช้างที่เกาะโซกันแน่โดยที่อาจารย์โอดานะก็ได้ใส่ keyword ไว้ในภาพหนึ่งนะตอนที่796นะฮะที่กางเกงของอุซปแปลเป็นไทยได้ทำนองที่ว่าคำโกหกทั้งหลายนะฮะจะกลายเป็นความจริงนี่เราก็มานั่งไล่ดูเลยฮะว่า มันมีอะไรบ้างที่อุซปเคยโกหกเอาไว้ และที่สำคัญนะฮะจำในตอนของเดรสโรซ่าได้ไหมที่เจอกับคนแคระตอนแรกๆเลยฮะอุซปนั้นได้โกหกว่า ตนนั้นเป็นลูกหลานของโนแลนนะฮะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนี่จะมีการเปิดเผยมาหรือเปล่าว่า อุซปนั้นเป็นลูกหลานของโนแลนจริงๆก็จบไปแล้วนะสำหรับการโกหกของอุซปที่เป็นเรื่องจริงใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ